รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณซันประชากรจะขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปเดินป่าชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติกันและจากนั้นเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปชมความงามของถ้ำปะการังกันด้วยนะครับจะสวยจะมืดสักแค่ไหนต้องติดตามหนีเที่ยวกันวันนี้นะครับ
ระวังลื่นนะครับพี่
ครับ ตาดอยเป็นไงล่ะ นู่นสองตัวนี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้ใกล้อยู่
ระหว่างทางเดินอ่ะจะมีสัตว์อันตรายไหม
สัตว์อันตรายครับเนี่ยซูมตรงนี้ก่อนเลย
ผมได้กลิ่นเหมือนเหมือนมูลสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนขี้ช้างเหมือนสาบช้าง <laughs> ลืมลืมว่าไปไหน ไปไหน
ไปนี่ จุดชมช้างในถ้ำนี้
ชมช้าง
ชมช้าง
True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกเร็วแรงสุดในไทย เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาคุณซันพาไปแนะนำที่พักพันวารีเดอะกรีนรีกันแล้ว วันนี้จะพาไปทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่เมื่อมาที่นี่แล้วต้องทำจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
น้องซัน
ครับผม
นั่งเรือแบบนี้กำลังจะพาพี่ไปไหนครับ
เรากำลังจะไปทำกิจกรรมชมถ้ำปะการังครับผม
อืม ต้องนั่งเรือจากเอ่อที่พักเราประมาณกี่นาที
ประมาณยี่สิบนาทีครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราต้องเดิน ไป ชมถ้ำปะการังต่ออีกประมาณกิโลครึ่ง
แล้วระหว่างทางนี่สวยไหม
สวยพี่ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่แล้วครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันบนบกนะครับ อ่าถึงแล้วถึงแล้วนี่คือตรงนี้คือที่ไหนน้องซัน
จุดเริ่มต้นของการเดินไปชมถ้ำปะการัง
อ่าเราต้องเดินไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับผมเดินขึ้นไป
ประมาณกี่นาทีถึง
เราใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงในการเดิน
ครึ่งชั่วโมง ระหว่างทางก็จะมีแบบป่าสวยๆให้เราดู
ใช่ครับผม
อ่าโอเค เนื่องจากสภาพอากาศวันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะค่อนข้างจะมีฝนตกปรอยๆแล้วกัน
ใช่ครับผม
เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมนี่เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
ผมถือไว้ก่อนถ้าตกหนักเราค่อยใส่ไปเจอข้างในดีกว่าไปเดี๋ยวเริ่มเดินเลยครับน้องซันครับ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่
นำไปเลย
ระวังลื่นนะครับพี่
ครับอุ้ย
เอ้ยหล่อลื่นนะเฮ้ยหล่อลื่นดีวะ
เวลาเวลา
ถึงแล้วครับน้องซันตรงนี้คือตรงไหน
ตรงนี้คือจุดลงทะเบียนก่อนเราจะเดินเข้าไปข้างใน
คัดกรองคน
ใช่ครับผม
ว่าใครอุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่ครับผม
นอกจากที่จะลงชื่อตรงนี้วัดอุณหภูมิแล้วยังมีรองเท้าด้วยสวัสดีครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าอะไรรองเท้านี้
รองเท้าสตาร์ทดอย
โหสตาร์ทดอยเป็นไงล่ะ เห็นเราบอกว่าเราเคยเอาไปใส่เตะสนามหญ้าเทียมด้วยเพราะว่ารองเท้าเขานี่นะครับพื้นเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ เป็นปุ่มเหมือนรองรองเท้าฟุตบอลนะฮะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยพื้นตรงนี้คือเป็นพื้นแบบว่าดินแบบยบๆนิดนึงใส่รองเท้าที่มีปุ่มก็จะดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถเดินขึ้นได้เร็วถ้าไปใส่รองเท้าที่มันไม่มีปุ่มเนี่ยจะลื่นได้
ใช่ครับ ใช่ค่อนข้างที่จะลื่น
โอเคเริ่มขั้นตอนเลยครับพี่
นี่
อ่า ลงชื่อวัดอุณหภูมิเลยนะคะ
ครับ
สิบหกจุดหกค่ะ
ผ่านไหมครับพี่
ผ่านค่ะ
แอบบอกว่าไม่ผ่านได้ไหมผมจะได้ไม่ต้องขึ้น
ยอกยอกยอกขึ้นขึ้นมาขึ้นโอเคอันนี้คือเรียบร้อย
สามหกจุดหกเบอร์ต้องให้ไหมครับ
ให้พี่ก็ได้
เอ้
ให้โอเค
ย
รองเท้า ผมขอไซส์ใหญ่สุดได้ไหมพี่เพราะผมยาวครับ
หมายถึงขา
เท้าครับเท้าเฮ้ยส่งอย่างแจ่มเลยเว้ย
โอเคท้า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 โอเค โอเค
โอ้ดีนะพี่แจ่มเลยยึดเกาะดีไม่พอผมว่าเบาด้วยอ่ะ ไปพร้อมแล้วทุกคนขึ้นไปข้างบนกัน เราจะไปไหนต่อ
ไปจุดที่เรียกว่าทะเลในห้าร้อยไร่ครับผม
และอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเส้นทางการเดินเข้าไปที่เราจะได้พบเห็นระหว่างทางที่เคยเขา
อ่าเขาจะมีรูทให้ดูเส้นทางให้ดูว่าระหว่างทางจะเจอกับอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ระหว่างทางที่พี่เห็นสัตว์อะไรบ้าง
ถ้าตอนนี้ระหว่างทางอาจจะได้เจอเป็นลิงเป็นค่าง
จะได้เจอลิงถ้าถ้าสมมติโชคดีเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าโชคดีมากๆอาจจะได้เจอช้าง
อ่าเจอช้างเราต้องอยู่ดูไหมเราเราวิ่งดี
อ่าถ้าทางที่ดีฮะวิ่งดีกว่า
อ่า ระหว่างทางหูน่าสนใจมากนะมีตะเคียนทอง มีฝายชะลอน้ำแหล่งธรรมชาติตัวบึ้งคืออะไร
ตัวบึ้งถ้าถ้าเป็นคนไทยเราเรียกเฉยๆคือตัวบึ้งนี่แหละตัวคือเป็นแมงมุมชนิดหนึ่งแต่ถ้าใน
อ่า
ไปเทียบกับเป็นของต่างชาติก็คือแมงมุมทารันทูล่า
ทารันทูล่าที่ขนาดเขาอาจจะเท่าชามข้าวจานข้าวได้เลยที่ใหญ่ๆ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแมงมุมที่ไม่มีพิษ
อืมมีครับผม
ตรงหนามมันใช่ไหมตรงขนมันอะ
ตรงที่เขาเคี่ยวเขาเนี่ยแหละฮะ
อ๋อห้ามโดนเลยเห็นก็ดูห่างๆจะมีรังเขาให้ดูด้วยใช่ไหมที่บอกพี่เมื่อกี้นี้
ห้ามโดนใช่ใช่ครับ ใช่ระหว่างระหว่างทางมีให้ดูครับ
โอเคมีแพไม้ไผ่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ไฮไลท์ของเราคือถ้ำปะการัง
ถ้ำปะการังใช่
โอเคไม่รอช้าแล้วไปกันเลยดีกว่า
ครับผม
น้องซันนำไปเลยครับ
ครับฝั่งนี้เลย
ไปเลย เฮ้ยพี่ลิง เหมือนเห็นลิงครับทุกคน นะ
นี่นี่อยู่นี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 ่
นี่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 
ข้างแว่นพี่ข้างแว่นถิ่นใต้ เห็นไหม
นี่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 
เอ้ยโชว์ด้วยฝั่งนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดูนะ
โอ้
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยต่อหน้าเลย ตัวหนึ่งอันนี้คือข้างแว่นพี่
นี่นี่นี่ข้างบนข้างบน
ตัวดำเห็นไหมดำหางขาวเห็นไหมนั่งนั่งอยู่ตัวตัวนึง แล้วก็ตรงนี้กำลังกินอยู่เห็นไหม
นั่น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 
หันมามองเราพี่เห็นไหมฮะ
นู่นสองตัวนี่ตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้ใกล้อยู่มันใส่แว่นอยู่พี่เห็นไหม
เต็มเลยโหเฮ้ยนี่ขึ้นมาไม่ถึงประมาณร้อยเมตรน้องซันเห็นแล้วอะ
ใช่ครับไอเนี้ยพวกนี้ถ้ามันตอนที่มันเด็กๆอ่ะตอนที่มันยังเป็นเบบีอ่ะสีมันไม่ใช่สีนี้พี่ มันเป็นสีทองแต่พอมันเริ่มโตขนมันเริ่มเปลี่ยนสีนี่ข้างมันก็จำแนกออกเป็นตามถิ่นนะพี่ถ้าถิ่นเหนือมันก็จะอีกสีหนึ่งลักษณะมันจะไม่เหมือนกัน
อืม โหธรรมชาติมากอะเห็นแบบเป็นครอบครัวเลยอะ น้องซันพี่ถามหน่อย
ครับ
ระหว่างทางเดินอะจะมีสัตว์อันตรายไหม
สัตว์อันตรายครับเนี่ยซูมตรงนี้ก่อนเลย
ขี้ช้างเหรอ
ขี้ช้างพี่
เฮ้ย
สัตว์อันตราย
ขี้ช้างขี้ช้างขี้ช้างป่า
แต่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เจอค่อนข้างจะน้อยน้อย
อันนี้คือขี้ไว้นานยัง
ขี้น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเองครับพี่
อืม
ช่วงอาทิตย์ที่แล้วยังยังสดอยู่
โหลงมาใกล้เหมือนกันนะไปไปต่อเรา
ครับผม
อันนี้ใช่รอยเท้าปะ
ใช่ นั่นคือรอยเท้าช้างพี่
เฮ้ยรอยเท้าช้างครับ
จริงจริง
วันนี้นะครับพบกับซันเนวิเกตู้ครับผม
เอาซะหน่อย จะโดนไหมเนี่ย
ที่เราโชคดีมากนะที่อากาศครึ้มแบบนี้ ร้อน ไม่งั้นร้อน ต้องบอกก่อนว่าการที่เรามาเดินป่าแบบนี้เนี่ยจริงๆเราต้องใส่แมสเพราะว่ากันกันโควิดเนาะแต่ว่าเวลาเดินป่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ต้องหายใจออกซิเจนเข้าปอดเยอะๆแล้วมันก็ต้องถ้าใส่แมสมันจะหายใจไม่สะดวกคนที่เป็นหอบหรือเป็นอะไรอาจจะเป็นอันตรายได้
ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่แมสแต่เราก็เดินรักษาระยะห่างระหว่างกันซึ่งปลอดภัยแน่นอน
ใช่ครับ มันแตกไปแล้วพี่
อ๋อ
จริงๆมันจะเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นใยพี่เห็นไหมถ้าพี่ซันขึ้นมาดูเอ๊ะรู้เรื่องได้เห็น
อันนี้คือรังบึ้งใช่ป่ะที่บอกพี่อ่ะ
ไม่แน่ใจ ตอนแรกมันมีรังตรงนี้ แต่ว่าดินมันสไลด์ลงมามันมองไม่เห็น
ดินมันสไลด์ลงมาเลยปิดรูไปปิดรังไป
ใช่ครับ
เฮ้ย คุณผู้ชมครับ ผมได้กลิ่นเหมือนเหมือนมูลสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนขี้ช้างเหมือนสาบช้างน้องซัน
ครับ
ทำไมพี่ได้กลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนขี้ช้างยังไงไม่รู้อะ
ผมตดเองพี่ผมตดเองพี่
อ้าว ไป
โอ้เต็มปอดเลยขมคอเลย
เมื่อกี้น้องซันบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้จะมีเชือกแบบให้คนแบบจับแล้วก็เดินลงมาเดินลงมาอย่างงี้แต่ตอนนี้น้องช้างเขาแบบว่าเขาไม่รู้เนาะเขาก็เลยเดิน
ใช่ครับใช่ฮะ
ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเชือกก็เลยไม่มีครับผม
โควิดเป็นเหตุไงพี่ซัน
อืม
ไม่มีคนเขาก็กล้าที่จะเดินออกมาข้างนอกพื้นที่ข้างนอก
น้องซันตรงนี้คืออะไร
ต้นเหลียงฮะหรือว่าอาหารยอดนิยมของคนใต้ก็คือใบเหลียง
ใบเหลียงผัดไข่กินสดได้ไหม
ใช่ กินสดได้ครับ แนะนำให้เป็นยอดใบนี้เลยใบนี้เลย
อันไหนวะ อันนี้ไหมหรือนี่
ใช่ครับผม ใบนี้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 
พี่ว่าอันนี้นะ
ใบนี้ใบนี้นี่ใบนี้ จริงๆไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อใช่ไหม เอาทั้งสองใบเลย กินได้เลย สบาย
ลืม ลืมว่าใบไหน
ใบนี้
ใบไหน
ใบนี้
เอาถือไว้
เออ
อ่าคนละอันพี่ถือไว้พี่เด็ดให้
โอเค ผมกินไปสามอันแล้ว
อ่า อืม ตอนแรกนึกว่าจะคาวจริงๆมันเหม็นเขียวไม่มีอร่อย
มันจะมันๆใช่ครับ
ไปผัดไข่ก็อร่อย ไปน้องซานเดินต่อใกล้ถึงแล้ว
โอเคถึงแล้ว
มา
อ่ะ
มาครับ
เดี๋ยว
เอาละครับทุกคนครับถึงแล้วน้องซันที่นี่ที่ไหน
ตรงนี้คือจุดที่เรียกว่าทะเลในห้าร้อยไร่นะครับ
อ่า
ตรงนี้มันจะเป็นทะเลปิด
เฮ้ยปิดแล้วเข้ายังไงอะ
เอ่อกับกับ
กลับกลับกลับพี่รันกลับกลับพี่กลับ
โอเคทะเลปิดเพราะว่าไอเนี้ยมันจะโดนล้อมรอบโดยภูเขาที่เราเดินเข้ามาพี่เห็นไหม
อ่า
พี่ดูสังเกตรอบๆเลย
โอ้น้ำสวยมาก
เส้นทางการเข้ามันจะมีแค่เส้นทางเดียวคือเส้นทางที่เดินเข้ามาเมื่อกี้
อ่าคืออันนี้เราต้องลงไปแล้วก็ไปนั่งแพใช่ไหม
ใช่ครับ
ไป
ไป
ไปนั่งแพกันเลยดีกว่า ลงมาเลยครับน้องซายครับเชิญครับ
ไปครับตามมาเลยพี่
โอ้โหสวยเกินไปเหมือนในเทพนิยายน้อง
อือ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
พี่ที่อยู่ข้างหลังนี่เขาเป็นใคร
เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่ครับคือตรงนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าหน่วยพิทักษ์ป่าชั่วคราวห้วยถ้ำจันทร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประจำการอยู่ที่นี่
เขานอนที่นี่เลยเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วเขากินอะไรอ่ะ
อ่าเนี่ยอาหารเขาก็ขนมาจากข้างนอกจากเส้นทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้ถามเขามีตกปลาทำกินเองด้วยนะ
มีด้วยครับ
โห
ก็คือการตกปลาการดำปลาก็คือเป็นการหาโดยวิธีทางธรรมชาติหรือว่าเป็นเป็นพื้นบ้านนะฮะ
อ่า โอเคเราขึ้นแพกันดีกว่า
ครับผม
จะไปถ้ำต่อ
ใช่ครับ
โอเคขึ้นแพกันครับ
ฝั่งนี้เลย
ขึ้นแพกันทุกคน สวยมากมีที่นั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวครับผม โอ้ธรรมชาติจัดเลย ธรรมชาติมากๆน้องซันมาล่องแพนี่เคยเห็นสัตว์ไหมแบบอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
เคยครับผม
เจออะไร
ลิงค่างชะนี
อ๋อ
วัวช้าง นอกจากพื้นที่นี้นอกจากกิจกรรมชมถ้ำปะการังมันจะมีกิจกรรมล่องแพ ชมบรรยากาศชมสัตว์ข้างในได้แต่ว่าต้องล่องเข้าไปข้างใน
สวยมากอ่ะ เออ
นกเหยี่ยว
นู่น เหยี่ยวโคตรสวยอะเอาจริงๆอะ แต่ถ่ายรูปไปอะในรูปมันจะไม่สวยเท่าตาเห็นเพราะว่าเหมือนมีมันมีหมอกปกคลุมมันนี่อยู่ไง
ใช่ครับ ถ้าวันไหนหลังฝนตกกับพี่ซันแล้วหมอกขึ้นอะตรงเนี้ย feel มันจะแบบ local แบบอยู่แบบ สบายๆมาก
บรรยากาศสวยมากวิวสามร้อยหกสิบองศาคือเป็นเขาเป็นป่าแบบสวยจริงๆ แล้วก็ค่าเข้านะครับสำหรับชาวต่างชาติสองร้อยนะครับสำหรับคนไทยยี่สิบบาท ถ้าเป็นเด็กก็สิบบาทครึ่งราคาแล้วก็แพนี้นะครับเหมาลำสี่ร้อยบาท สวยมากคุ้มต้องมา คือทีแรกที่คิดไว้อะครับ ไม่ได้สวยขนาดนี้แต่ถ้าใครได้มาที่นี่ผมว่าควรจะมาที่นี่เพราะสวยมากๆจริงๆ confirm ถึงแล้วครับ น้องซันใช่ไหมนี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้เป็นบันได
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เอ้ามีเรือจอดอยู่แสดงว่ามีคนมาก่อนเรา
ใช่ครับผม
หนึ่งหนึ่งทริป
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ข้างหลังเราก็มีเพิ่งมาอีกหนึ่งทริป
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเขามาต่อเราเลยปะ
ต่อเราเลย
โอเค
แต่ว่าเราจะเข้าไปก่อนน่าจะได้ถึงประมาณกลางถ้ำเนี่ยเขาก็น่าจะ
อืม
ตามๆกัน
แล้วเราจะแล้วทางออกก็คือทางเดียวกับทางเข้า
ใช่ครับผม
เราก็จะสวนกับเขา
ใช่ครับ
เราจะเข้าไปชมบรรยากาศสักประมาณกี่นาที
ไม่เกินสิบห้านาทีข้างในเพราะระยะทางข้างในถ้ำมันไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร
อ๋อแล้วแล้วแล้วเดินขึ้นไปกว่าถึงถ้ำประมาณกี่นาที
ประประมาณเนี้ยขึ้นนิดเดียวประมาณไม่ถึงห้านาทีครับผมระยะทางมันขึ้นประมาณแค่ห้าสิบเมตร
โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเจอที่ถ้ำครับ
นิดเดียว ครับผม
ถึงแล้วครับปากถ้ำแล้วครับแต่ข้างในมืดมากน้องซัน
ใช่ครับ
ทำไงดี
เราไม่ต้องห่วงเรามี lightsaber ฮะ
เฮ้ยทำเองเหรอ
ไม่ฮะ
เอาจากไหน
เจ้าหน้าที่ครับผมข้างในจะไม่มีไฟเหมือนถ้ำอื่นเพราะตรงเนี้ยไฟฟ้าไม่สามารถเข้าถึงได้
ก่อนเข้าพี่ถามหน่อยทำไมถึงชื่อถ้ำปะการัง
เดี๋ยวพี่เข้าไปดูไปดูกับผมเดี๋ยวพาไปดูทำไมถึงเรียกถ้ำปะการัง
ไปเข้าไปครับ
ระวังลื่นฮะตรงนี้มีน้ำด้วย
น้องซัน
จับจับทางขวามือไว้ก่อน
พี่ถามหน่อยว่าเราต้องห้ามส่งเสียงดังใช่ปะ
จริงๆห้ามส่งเสียงดังครับผมความหมายของเขาคือส่งเสียงดังคือ
หรือว่า
เจียวจ้าวปาตรงปาร์ตี้อะแต่เราอะถ้าเราคุยกันปกติแบบเนี้ยไม่เป็นไร
อ่า เพราะถ้ำก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่ครับระวังลื่นครับตรงนี้ค่อนข้างจะลื่น
โอเค
ครับผม
สวยมาก
ครับ
สวยมากอันนี้พี่ถามเชิงวิทยาศาสตร์เลยเกิดจากอะไร
เกิดจากแคลเซียม หรือแร่แคลไซต์อะฮะ
อืม ซี โอ สาม
ใช่ครับกับตัวพวกแร่ธาตุต่างๆ
อืม
ผสมกับน้ำแล้วก็หยดลงมาหรือว่าอาจจะ ลอยอยู่ในอากาศแล้วไปเกาะติดตาม
อืม
จุดต่างๆในถ้ำนี้แล้วก็ค่อยๆเกาะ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 แล้วก็งอกเงยออกมา
กฎข้อห้ามในการเข้าที่นี่มีอะไรบ้าง
ก็คือห้ามจับห้ามสัมผัสอันนี้จะเป็นกฎข้อหลักเลยฮะห้ามจับห้ามสัมผัสห้ามหัก
ห้าม
ห้ามขีดเขียนพวกหินหรือว่าจุดต่างๆในถ้ำเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปโดนไปจับไอ้บริเวณที่เป็น หินงอกหินย้อยในถ้ำเนี่ยครับอาจจะทำให้เกิดเขาเรียกผลกระทบต่อเขาก็คือทำให้เขาหยุดเจริญเติบโตซึ่งพวกเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยถ้ำเนี่ยมันเป็นถ้ำเป็นอยู่ยังมีการเจริญเติบโตของตัวหินงอกหินย้อยอยู่ครับ
อ่า อันนี้พี่ถามส่วนตัวนะคือที่เขาเรียกว่าถ้ำปะการังเนี่ยคือลักษณะเนี่ยเหมือนเราอยู่ใต้ท้องทะเลเลยจริงไหมที่เป็นเหมือนปะการังอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมเหมือนกันเลยคล้ายๆไม่เหมือนก็คล้ายๆคล้ายมากๆครับผม
โอเค อ่าโอเค ไปไปเดินต่อกัน ตัน
อันนี้คือตรงนี้จะเป็นจุดชมช้างในถ้ำนี้
ชมช้าง
ชมช้าง
ช้างจริง
ดูดูดูเองดูเองหาลองหาดูอยู่ตรงไหน
ๆนี่ไง
อ่าครับผม อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันระยิบระยับอ่ะ
อันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือมันจะเป็นแร่ซิลิก้าแร่ซิลิคอนนะฮะ อันนี้จะเป็นแร่ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามชายหาดหรือว่าถ้ำที่เป็นถ้ำหินปูนก็คือง่ายๆมันเป็นแร่เกลือครับ ตรงในถ้ำเนี้ยมันจะมีตัวธารแร่ของไอตัวแร่ซิลิก้าอยู่ครับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ก็ช้างป่ะช้าง
ใช่ ใช่ครับ ช้างอันเนี้ยถ้าเราเห็นแบบเนี้ยจริงๆมีชื่อนะฮะ
ชื่อว่า
น้องประกายเพชร เพราะลักษณะแวววาวคล้ายกับเพชรพี่เห็นไหมฮะวิบวับวิบวับวิบวับอยู่เห็นไหม
เออ เออจริงๆใน
ส่วนในครับผม
ในกล้องผมไม่รู้ว่าจะวิบวับขนาดไหนนะแต่ของจริงสวยมากสวยจริง
ส่วนในตัวธารแร่จะอยู่ตรงนี้พี่ซัน
ๆหึ
นี่ เนี่ยที่เขาส่องเห็นไหมฮะ อันนี้คือธารแร่ซิลิก้าแร่ซิลิคอนอยู่ข้างบน
อ๋อ ก็เลยตกลงมาตรงนี้อืม
ใช่ สังเกตได้ง่ายพี่ซัน
อืม
คือเรื่องของสี
อืม
ถ้าสีขาวหรือสีเทาแบบเนี้ยที่เราเห็นไหม
อืม
ลักษณะนี้คือมันยังเจริญเติบโตอยู่หรือว่ายังงอกอยู่
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปลี่ยนเป็นสีเทาเอ้ยสีดำหรือสีน้ำตาลนะฮะอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
งอกเสร็จละ
เรียบร้อยแล้ว จบกระบวนการแล้ว ส่วนตรงเนี้ย มันจะเป็นจุดถ้าเราใช้จินตนาการในการมองอ่ะมันจะลักษณะคล้ายกับต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าผา
อ่าเออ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 
พี่ตาเห็นไหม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 อ่า แต่ถ้าเราถ่ายรูปมุมเสยจากข้างใต้เนี่ยครับโดยที่ใช้ไฟส่องลงมาแบบนี้ แล้วก็เอาโทรศัพท์ถ่ายขึ้นไปมันจะมีลักษณะคล้ายกับปะการัง
โอ้โห เออเออ
ข้างบนเหมือนในนี้อ่ารากไม้
หลักการงอกของเขาก็คือรอหยดลงมาจากจากข้างบนปุ๊บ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 ต่อต่อขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ งอกขึ้นย้อยลง
ๆอืมจะลืมบอกผู้ชมนะตอนแรกเราเดินขึ้นมาก็อากาศอบอ้าวแต่พอเข้ามาในถ้ำนี่เย็นมากอากาศเย็นมากเลยเนาะ
ครับ
หน้าถ้ำยิ่งเย็นครับ
ใช่ จุดเด่นของถ้ำนี้คือหนึ่งคือเรื่องของกลิ่นจะไม่มีกลิ่น ถ้าพี่ลองสังเกตดูดมดูดีไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาว
อืม เฮ้ยพี่ถามหน่อยมีค้างคาวไหมเนี่ย
จะมีอยู่เล็กน้อยเห็นไหมฮะ
เฮ้ยนี่ไงค้างคาว
เห็นไหม นี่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 
สวยมากคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือม่านถ้ำครับผม สามารถพบเห็นได้ทั่วไปเวลาที่ไปเที่ยวถ้ำที่อื่นที่อื่นก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าที่เนี้ยมันจะมีความพิเศษ
เจ้าก็คือลงมาจนสุดแล้ว
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวซันให้ดูอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ซัน
อ่ะ นานไหม
ไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะเสร็จแล้วพี่
โอเค เอาใหม่สิ
อะไรเลย มันจะมีแสงมันจะแสงทะลุผ่านได้
เฮ้ยเรืองแสง เฮ้ย
อันนี้
แล้วแล้วยังไงอ่ะ
มันไม่แข็งแรงพี่มันยังใหม่อยู่แต่ว่ามันยัง
อ๋อ หมายถึงว่าบาง
มันยังบางอยู่แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสดเพราะเนี้ยมันจะมีการเติบโตเรื่อยๆพี่สังเกตเห็นไหมข้างบนจะมีทางน้ำไหลลงมา
อ๋ออันไหนที่ยังไม่แข็งแรงก็จะบางเราจะรู้ได้เลยว่าเขายังเจริญเติบโตไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าแบบเนี้ยฝั่งเนี้ยคือเรียบร้อยแข็งไปแล้ว
อืม แข็งแล้ว
อันเนี้ยถ้าเกิดเราเล่นพิเรนกันในถ้ำถ้าเราไปชนแรงๆเรียบร้อย
โอเคซึ่งไม่ควรทำ
หักแตก ไม่ควรทำ
อย่างยิ่ง
ไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เราจะเรียกว่าเสาถ้ำนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหินงอกหินย้อยมาบรรจบกันมันจะเปลี่ยนสถานะจากตัวหินงอกหินย้อยมาเป็นเสาถ้ำ
อืม
โดยที่กระบวนการที่จะก่อให้เกิดเนี้ยใช้ระยะเวลาเป็นล้านปี
ล้านปี
ล้านปีอันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับตัวอายุถ้ำอายุถ้ำนี้ก็มีอายุประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีถึงสี่ร้อยล้านปีโดยประมาณ
โห
ภายในถ้ำปะการังแห่งนี้นะครับ ตามพวกหินงอกหินย้อยต่างๆ ก็จะมีรูปร่างรูปทรงแตกต่างกันไปแล้วแต่จินตนาการ อย่างเช่นก้อนนี้เนี่ยเหมือนฝูงช้าง อันนี้เหมือนเห็ด อันนี้เหมือนนกฮูก ส่วนนั้นเหมือนเหยี่ยว และอันนี้เหมือนพระนางพญา ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ และถ้าใครมาที่พันวารีเดอะกรีนรีขอแนะนำว่าควรมาทำกิจกรรมนี้ครับ สวยจริงๆ
ผมมันยากว่ะ
ไม่ยากเฮ้ย แต่พี่ต้องคุมให้มันแข็งไว้อย่าให้
อ๋อ เป็นไงบ้างครับทริปวันนี้นะครับพาไปทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเดินถ้ำนะครับเดินป่าเป็นไงครับคุณผู้ชมลองตัดสินใจดูว่าควรจะมาหรือไม่ควรจะมาถ้าถามผมในเชิงที่ผมมาครั้งแรกผมว่าควรจะมาเป็นอย่างยิ่งนะครับมาพักผ่อนเงียบๆนะฮะสนุกสนานกับ ที่ที่แบบสามารถอยู่กับธรรมชาติแล้วก็อยู่กับ private ได้นะครับห้องพักเขาก็มีจำกัดเราสามารถมา privacy มาเสพธรรมชาติได้เต็มที่เลย สำหรับวันนี้หนีเที่ยวหมดเวลาแล้วครับและติดตามกันหน่อยว่าหนีเที่ยวครั้งหน้าจะไปที่ไหนแล้วเจอกันนะวันนี้สวัสดีครับ ผมแอบเข้าไปดูวิวสวยมาก
ครับ
อร่อยมาก
ครับ
สำหรับคนชอบรสจัดๆนี่คือแนะนำเลยรสถึงใจมากๆจริง มาทานสตอข้าวอ่ะผมรู้สึกว่ากรอบกว่าคือกินแล้วอยากกินอีกอ่ะเหมาะสำหรับทุกคนที่ไม่ชอบสตอ
ครับ
ต้มกะทิหน่อตรง หืมไข่ก็ชอบแล้วครับคือถ้ามีกุ้งเข้ามาน่าจะมีความ
ครับ
texture กรอบๆ นี่ เฮ้ยฉลาดมากเลยอ่ะโหโคตรร้ายเลยเฮ้ย
คุณชินคนนะเนี่ยขึ้นมาเลยอ่ะนะ ปีเตอร์